สวัสดีค่ะ วันนี้ที่บ้านก็มีเมนูน้ำพริกกะปินะคะเพื่อนๆ วันนี้เราก็มีกับข้าวหลายอย่างค่ะ มีต้มหัวไชเท้า ต้มจืดหัวไชเท้า ปลาทูทอด ชะอมทอดไข่
มาจุ๊บกัน
แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือ
แล้ว
มะเขือยาวผัดเต้าเจี้ยวนะคะเพื่อนๆ ทานกับน้ำพริกกะปิเข้ากันดีอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปทำผัดมะเขือยาวกันค่ะก่อนอื่นเลยเราก็จะมาทอดมะเขือยาวก่อนนะคะ เพื่อนๆ มะเขือยาวของเราก็หั่นเป็นท่อนๆนะคะ มะเขือยาวผัดเต้าเจี้ยวค่ะ ทานกับน้ำพริกอร่อยมากเลยนะคะ เพื่อนๆ เรามาทอดมะเขือยาวกันก่อนนะคะ นี่มะเขือยาวของเราก็ทอดขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทอดพอประมาณนี้ค่ะ จะทำให้มะเขือยาวหวานเวลาเราผัดก็จะอร่อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่พริกกระเทียมที่เราตำบุบๆไว้แล้วนะคะ ผัดพริกผัดกระเทียมพอหอมค่ะ ผัดให้พริกให้กระเทียมหอมๆแล้วเราก็จะใส่เต้าเจี้ยวลงไปนะคะเพื่อนๆ ใส่เต้าเจี้ยวลงไปเล็กน้อยค่ะ ผัดให้หอมเต้าเจี้ยวผัดรวมกับพริกกระเทียมให้หอมๆค่ะ อันนี้เขาเรียกผัดแบบโบราณนะคะ เพื่อนๆลองไปทำกินดูนะคะ อร่อยมากเลยค่ะเมนูนี้มะเขือยาวผัดเต้าเจี้ยว หลังจากนั้นเราก็จะใส่หมูสับที่เราหั่นสับเตรียมเอาไว้แล้วนะคะ ไม่ต้องเติมน้ำนะคะ เมนูนี้เพราะว่าจะทำให้มะเขือออกมาแฉะนะคะ เราจะผัดแบบแห้งๆคั่วแห้งๆนะคะ หลังจากที่เราคั่วหมูคั่วกระเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สุกเข้ากันแล้วเราก็จะเติมซอสน้ำมันหอยลงไปค่ะ ง่ายๆค่ะ อร่อยด้วยเมนูนี้เพื่อนๆลองทำดูนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลทรายค่ะ เพิ่มความหวานให้กับมะเขือยาวอีกเล็กน้อยนะคะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ให้รสชาติพอดีอร่อยกลมกล่อมเข้าแล้ว ค่อยมาใส่มะเขือยาวนะคะ เพราะว่ามะเขือยาวของเรานี่เราทอดสุกแล้วค่ะ ไม่ต้องผัดเยอะแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะใส่ใบโหระพาค่ะ ใบโหระพาที่เราเก็บจากสวนข้างบ้านเนี่ยค่ะ เก็บมาใหม่ๆหอมดีจังเลย แล้วก็มาผัดรวมกับหมูนะคะ ผัดแบบนี้ก็กินได้เลยนะคะ แต่เราจะใช้จะใช้คลุกกับมะเขือยาวอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะ ผัดแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะแตะๆมะเขือยาวให้เข้าๆกับเนื้อหมูก่อนนะคะ เวลาทานจะอร่อยนะคะ ไม่ต้องเติมน้ำนะคะ ขอย้ำเน้นนิดนึงไม่ต้องเติมน้ำค่ะ เราจะผัดแบบแห้งๆนะคะ เท่านี้เองก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทานกับน้ำพริกกะปิอร่อยมากเลยค่ะเมนูนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมตักใส่จานเสิร์ฟแล้วค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ วันนี้เราก็ทานข้าวกับน้ำพริกกะปิมะเขือยาวทอด ชะอมทอดปลาทูทอดเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชม